สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นี่ก็ วันนี้นะลุงช่างจะพาเราทำงานอะไรเนาะนะคะ จนเราเห็นเขามาส่งเสานะคะ รู้เลยนะคะว่าทำอะไรนะคะ ก็คือ ทำห้องให้กับน้องโอมนะคะ นี่ค่ะ นะต่อเติมห้องให้กับน้องโอมนะคะ อ่านี่เพราะว่าเมื่อวานเห็นลุงช่างบอกนะคะว่าจะทำห้องให้กับน้องโอมนั้น นะเพราะว่าเมื่อกี้รถเสาก็ มาส่งแล้วนะคะ วันนี้เราอาจจะมาอยู่ช่วยงานนะคะ ตรงจุดนี้นะทุกคน นะตอนนี้ก็มีแอดชิดนะคะ มีพ่อฟื้นนะคะ มาตรงจุดนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี มา standby รอแล้วนะคะ วันนี้ก็มี เอฟ ซี เดินทางมานะคะ ลุงช่างก็กำลังต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ อยู่ในด้านหน้านะคะ เนี่ยแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทราบนะคะ นะคะ เอฟ ซี มาหนึ่งคันรถตู้นะคะนู่นจอดอยู่ทางด้านลานนะคะ ลานองค์ปู่นะคะ มาแล้วนะเด็กๆมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนะเราต้นไม้ตรงนี้ออก เอฟ ซี ก็จะได้เดินมาฝั่งนี้ได้นะคะ โอ้วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เอฟ ซี ก็เดินทางมาเนาะสวัสดีค่ะ เข้าด้านนู้นค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะมาจอดแล้วนะคะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้มาเต็มคันเลย มาเต็มคันเลยแน่นแน่น อ่า อ่านะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะห้องน้ำด้านนู้นค่ะ ค่ะขอพรด้านหน้านะคะค่ะก็
ขึ้นไปได้แบบครับ
ขึ้นได้ค่ะสามารถขึ้นไป แล้วสาวน้อยนะฮะ สวัสดีค่ะไม่น้อยตัวใหญ่แล้วสวัสดีค่ะ โอ้โหนะคะ เนี่ย นะ ถ้าเราเอาต้นไม้ตรงนั้นออกทุกคนก็จะเดินไปนู้นได้เลย อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้นี่หนูตัวเล็กตัวเล็กกำลังขอพรปู่
สวัสดีค่ะ ห้องน้ำด้านนู้นเลยนะคะเชิญค่ะ
จำลองอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อ่ะตรงองค์ปู่จำลองก็มี เอฟ ซี มาไหว้นะคะเอ๊ะวันนี้รู้สึกว่ามาคึกคัก
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์ไง
เออวันคึกคักจังเลยวันนี้แต่เช้าเลย
เออ ตั้งแต่เช้า เอฟซี
อ่ะก็มีงานรำด้วยนะมีงานรำด้วย
จากโคราชจากอเมริกานะฮะ นั่งพักร้อนตรงศาลาก็ได้นะครับ
คึกคักแต่เช้าเลยนะคะ
นะนี่คือรำเจ้าภาพที่สาม
งานรำเจ้าภาพที่สาม
ของเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับผมนะ
เอฟ ซี ก็ขึ้นไปไหว้องค์ปู่ด้านบนนะคะ อ่ะนี่ค่ะเจ้าภาพนะคะ นะมาอุดหนุนร้านแม่คำใสนะทำให้ร้านแม่คำใสคึกคักอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โหจะมีอะไรแตกอีกวันนี้ โอ้โหดูได้ถือคนละถุงละถุงเลย
ละถุงเลยนะ
นะคะโอ้ยคุณแม่นะ มาอุดหนุนนะคะเสื้อผ้า นี่นะคะได้ชุดสวยๆกลับไป นะเดี๋ยวจะมีพรด้วยนะซื้อผ้าร้านนี้รับพรค่ะ
อ่าชื่อคุณพี่
เนี่ยค่ะ
จิตตาโช โชชัยจิตตาโชชัยสาธุสาธุท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณแม่สุรทีโสธราเจ้าทั้งสองพี่น้องปู่ดำปู่ทองปู่จำลองปู่ทั้งสิบทั้งหลาย
ซื้อผ้ารับพรนะมีที่เดียวนะ มีที่เดียว
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก
นะ ค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้านะที่ มีจำหน่าย
จงมาประทานพรให้คุณพี่
ในทุ่งนาลุงมีที่เดียว
อ่าปีใหม่แล้วปีใหม่ไทย
อ่า
สาธุหันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านเด้อให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลมีเศรษฐีร้อยล้านมือสองข้างคุณพี่หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
จ้ะ เออ เขา เขาเพิ่งเพิ่งเข้าใหม่ ซีมาไปเยอะ
ปากน้อยๆคุณพี่พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลเหมือนงูเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บ
มี มีเอฟ ซี เยอะไหม
เข้ามา
ครับ
อย่าจน
แบบนี้ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไปเรื่อย
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงแข่งขันฟ้าตาทานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป
เติมมา อ๋อสบายสวยมาก
ๆผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
นอนหลับขอให้
เลยนะ
นะครับ
ได้เงิน
ค่ะ
พอนี้
หมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเปลี่ยนแขนไปมาขอให้ได้
อืม
จะ
เงินล้านบาทเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน
เฉพาะพรนะแปดนาที
เฉพาะขอพร
จบคลิป
ไปนะคะ
แปดนาทีจบคลิปพอดี
ก็สาธุสาธุ
<laughs>
อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้โหอ่ะคุณแม่ได้อะไรบ้างคุณแม่ได้อะไรบ้างโอ้ยดู
เอาเขามีถุงใหม่แล้วเหรอร้านค้านี้
นะเต็มเลย เออโอ้ร้านนี้เขามีถุงใหม่แล้ว
อ๋อเขาพัฒนาแล้ว
โอ้ยเขาพัฒนาถุงแล้ว
โอ้มีถุงใส่เสื้อผ้าสวยงามฮะ
โอ้สวยงามจริงๆเลย
คุณแม่ได้กี่ตัวครับแม่
นี่คุณ
นี่
สองตัวคุณแม่ละฮะกี่
พี่ก็พอดี
เออ
ตัวครับ อ๋อคนละสองตัวนะโอ้แค่นี้แม่ค้าก็ยิ้มหน้าบานแล้ว
อ่าสองคนละสองตัวนะฮะจ้ะ อายิ้มหน้าบานแล้ววันนี้
ตามนี้แหละนี่ก็มีสอง
ได้
ขอบคุณครับ
ดูสิ
ขอบคุณมากมากครับ
เออ
หรือว่าจะเอาสองผืนต่อกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต่อให้
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
เด้
ของเราไม่ใช่แนวนั้นแม่
มีตัดด้วย
<laughs> อ่ะโอ้โหวันนี้คนขายคนขายหน้าบานแล้ววันนี้
ตัดอันนี้มันออกแล้วก็ต่อ หน้าบานค่ะโอ้โห
<laughs> ไหนแม่ทำหน้าบานยังไงแม่ทำหน้าบานยังไง เอ้ย <laughs> เหมือนเด็กน้อยเลย
และขอได้เลยนะ
ฮะ
ขอให้ทำอะไรก็ทำ
ทำไมไม่เอาสองผืนแม่อยาก
ขอให้ทำอะไรก็ทำด้วยนะจ่าน่ารักแม่ใส
แม่
ไอ้
ฮะ
ว่าคำใสอยากต่อ
แล้วแต่เจ้าภาพแม่
ร้านแอนมีมีน้ำแข็งใสแม่จะเหมาไหม
สองผืน
แม่เหมากี่ถ้วย โอ้
ไม่น่ะหนูไม่รำเนี่ย
โอ้ อ๋ออันนี้ชุดสามคนค่ะ อ่า
สองจุดสามจุดนี่เลยเนาะ
อ่าจ้ะอ่ะเนี่ยค่ะก็ร้านแม่คำใสนะคะวันนี้อุดอุดหนุนแต่เช้าเลย ยิ้มเลยวันนี้นะคะจ้ะอ่ะ เอฟ ซี ก็น่ารักนะลุงช่างก็
ทางคณะ เอฟซีจาก
มาส่งเอฟซี ด้วยนะคะ
แม่เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวเดินทางไป
อืม
ครับขอบคุณครับ
อ่า เอฟ ซี แล้วจากโคราชนะคะ
See you again, sir.
เดินทางมาจากอเมริกาเลยนะคะ
สนทนาภาษาอังกฤษได้
นี่ อ่าบาย
ก็เป็น หัวหน้ารปภ
อ่า นี่นะ เอฟ ซี
สิบเอ็ดปี ทักษะการสื่อสาร
เอาเส้นสว่างอย่างที่ผมบอกครับ ร้านอาหารเยอะอยู่แล้วครับ
โอ้โห
ตามทางครับเดินทางปลอดภัยครับ
นะ เดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้ เอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนะส่วนด้านหน้าก็อู้มาแล้วดิมาแล้ว เสือลูกค้าเรามาแล้ว มาแล้ว
ลูกค้าน้ำแข็งใสหรือเปล่า
โอ้โหลูกค้าน้ำแข็งใสเปล่า เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันเสือ อ่าเราลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
รู้สึกว่าแม่ค้า แม่ค้าจะยิ้มหน้าบานอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ
เอ อจะเราจะยิ้มหน้าบาน โอ้ลุง ลุงอยู่พอดีเลย ลุงอยู่พอดี ไปไปหาลุงไปหาลุงไปหาลุงก่อน
ไปหาลุง
เออไปหาลุงก่อนโอ้ลุงลุงเด้อ
เออมาหาลุง
โอ้ยลุงไปเดินไปใส่นอกบ้าน
ลุง ลุง
อย่าเข้าไป
อย่าพาไป
โอ้ยลุง
เออ เออ มาแล้วมาแล้ว นะ
ผ้าเย็นดี
ไปนะเราก็
มาแล้ว
อืมนะวันนี้คึกคักมากวันนี้วันอาทิตย์นะฮะ
ไอ้ มากินข้าวกันก็ได้เด้อ
หนวดหนวดหนวด
ยิ้มแม่มาถ่ายรูป
ย่ายังบอได้มาบอก
อ่ะนี่นะคะ โอ้ยดู
ไปหาพ่อพ่อเขาเดียวนะฮะ
<laughs> อ่า อ่ะพ่อขอเดียว โอ้โห ฉายเดียวฮะฉายเดียว นะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
ป้าแตนไปใส่แล้ว
คึกคักเลย
ไม่สบาย
อ่า
ครับครับ
ค่ะ
ป้าแตนยังไม่ออกมาอยู่ในบ้านครับ
อ่า
แม่แม่แม่
เออ แม่บอกว่าถ่ายให้หน่อยไหนๆก็มาแล้ว
ขอเดียวด้วยขอเดียวด้วย
เออนะ เออ
ไปเดียวก็ลุง
นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะทุกคน น่ารักมาก
ตัวไหนแล้วครับ
นะ
ตัวไหนแล้วครับ
ปปสอง
อ่ะนี่นะก็ เป็นวันที่ วันอาทิตย์นะคะ เอฟ ซี เดินทางมานะสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้านะคะร่วมถ่ายภาพ นะกับลุงช่างนะค่ะ นะ คึกคักนะวันนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ